สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้อู๋นำไชยกับเอาน้ำโชกะตามแนวทางตัวเลขให้ FC ทางช่องด่วนๆเด้อครับผม
ค่ะ
นี่ครับมาแล้วครับที่ FC รอคอยกันมาเยอะ ดับล่างเฉินหลงครับนี่แหละครับกลับมาในงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ FC เบิ่งอย่างละเอียดเด้อครับผมก่อนอื่นครับก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีแล้วก็ดับล่างเฉินหลงครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศ หลังบ้าน น้องแบงค์เหมือนเดิมครับมื้อนี้เขาจะไป เหมารับจ้างขุดมันเนาะ
ค่ะ
เขาก็เลยมาอัดคลิปอยู่นี่แหละครับ บรรยากาศฝนลิ่นๆครับท่านผู้ชม ถ้าเอาน้ำโชค หามาอัดคลิปบรรยากาศอยู่นี่ กะ ฝนกะเพิ่งเศร้าไปเมื่อกี้ครับ พอดีเลยแม่FC ใจดีเพิ่นส่งแนวทางตัวเลขมาให้ครับ รวดเร็วทันใจครับ ตอนนี้ก็เพิ่งบ่ายหนึ่งเนาะบ่ายหนึ่งกว่าๆนี่แหละครับ
ค่ะ
เบียกอยู่ทงให้ทงหน้ากะถึงฉีดยาตัดหญ้ากะเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวรออีก7 มื้อครับท่านผู้ชมอีก7 วัน ว่าเขามันสีเขียวขึ้นซ้ำใด เราจังหว่านปุ๋ยอีกรอบหนึ่งพอเงี้ยเอาปุ๋ยลงไปแล้วสอบหนึ่งครับรอประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งครับท่านผู้ชมรอการ ฉีดฮอร์โมนหรือว่า บำรุงเขาเฮามันสิมีผลดีขึ้นบ่ ถ้าดีหรือบ่ดีกับว่านคือเก่าปุ๋ยครับผมเร่งรากให้มั่นคงแล้วก็เขียวดี เป็นจั่งใดเฮาเอาน้ำโชค
ฝนรินแล้ว
ฝนลิ่นแล้ว นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขเพิ่นก็รีบมาให้ด่วนๆผมก็รีบลงให้ FC ทางช่องเด้อครับผม นี่แหละครับ มายามใดลงให้ยามนั้นครับ นี่ครับตามกันต่อครับผมด่วนๆครับแต่คัน2-3 ทุ่มมาแล้วก็คือมื้ออื่นแล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันดึกบ่มีวิวที่ไทย FC ครับ อันที่ไทยแต่ในเฮียนก็ มันมืดแล้วลางเทื่อเนาะไฟเฮาก็บ่ได้สว่างปานนั้น
ค่ะ
FC ทางช่องสิเบิ่งภาพมั่วๆบ่ชัดเจน จังได๋ก็ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอามาเบิ่งงวดเก่านำกันครับท่านผู้ชม งวดเก่า ดับล่างเฉินหลงครับ นี่ครับ ดับล่างเฉินหลงงวดวันที่16สิงหาคม68เนาะ
ค่ะ
ดับล่าง9ครับผม ดับล่างงวดที่160ดับล่างทุกจุด งวดที่ก้อนๆไปเพิ่นหลุด
ค่ะ
W งวดนี้ งวดล่าสุดนี่ W ครับผม งวดที่161มาแล้วนี่แหละครับอยู่ใต้แผ่นนี้แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบิ่งงวดเก่าก่อน ที่เพิ่นให้มาครับผมเดินดี นี่แหละครับแนวทางตัวเลขดับล่างเฉินหลงที่ทุกท่านรอคอย งวดเก่า63865เอาแต่เลขล่างเนาะครับ63บ่มีเก่าครับท่านผู้ชมเอาอยู่ครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวตามกันต่อครับ หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆกะขอบคุณทุกท่านเด้อครับผม พอน้ำโชคได้จักนาทีแล้ว
สามค่ะ
3 นาทีแล้วนี่แหละครับ ก็ ให้ FC ทางช่องพิจารณาเบิ่งนำกันครับ ก็สิเอางวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ทุกท่านเด้อครับผม ฝนเริ่มลิ่นไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาอยู่ห่มใหม่อยู่ ฟ้าฝนกับบ่ได้ห้องบ่ได้หยังหรอกครับเป็นฝนธรรมชาติเป็น มันก็เลยตกลิ่นๆจักหน่อยครับตกบ่แห้ง กินข้าวยังเรียบร้อยกะแม่ FC เนาะส่ง มาแล้วเลขดับเฉินหลง นี่แหละครับเดี๋ยว ผมให้เบิ่ง ฉบับในโทรศัพท์ก็ได้ครับมาด่วนๆเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เลขดับเฉินหลง นี่ครับ งวดที่ผ่านมา คืองวดนี้ครับผมตาม จริงๆของแท้ครับผมเห็นสัตว์บ่อน้ำโศก
ชัดค่ะ
นี่แหละครับคือตัวนี้ งวดที่160มาแล้ว เอามาเบิ้งงวดใหม่น้ำกันครับ งวดใหม่ครับเบิ้งให้นี่ก้อนก็ได้ ดับล่าง9เปลี่ยนแค่วันที่กับงวดที่เพิ่นให้
ค่ะ
161อันนี้160นี่ครับชัดเจน มาเบิ้ง งวดใหม่น้ำกันครับท่านผู้ชม งวดใหม่ครับ น้ำใช้เรียงเลยครับ นี่ออน้ำสุก ดับล่างเฉินหลงครับ นี่แหละครับ มักกะจัดขัดกระพานครับแนวทางตัวเลขถ้ามักเก่ากะเบาๆครับผมเป็นแนวทางตัวเลขดับล่างทุกจุดกะลดต้นทุนให้ FC ทางช่องครับ อยู่ที่ FC จะ ศรัทธาเนาะครับในเลขดับของเฉินหลงเพิ่นส่งมาให้ด่วนๆครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งนำกันครับมีเขามีหลุดครับผม เพิ่งมาหลุดงวด วันที่1สิงหาคมครับผมวันที่16สิงหาเอาไหม เอาอยู่ครับผมงวดนี้ดับตัวเหมือนเดิมดับ9ดับล่างทุกจุดงวดที่161แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมาให้ FC ด่วนๆครับ เอาหากมากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำชัยกับออมน้ำโชคไงเด้อครับ แนวทางตัวเลข เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับก้อนเลขสีออกสอสนามบินน้ำวิ่งล่างก็มาแล้วครับเดี๋ยวรอมืออื่นสนามบินน้ำจะมาบนหรือล่างอีก เอาลองเบิ่งครับ นี่แหละครับตัวเลขกะ เข้ามา เป็นเลขดับ คลิปที่4ครับผม มื้อนี้กะ ตามแนวทางตัวเลข ครบ3คลิปแล้วคลิปนี้ก็คือ
ค่ะ
ลงไปซ่องเบิ่งพ่อใหญ่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังบ่เพิ่นก็บ่มีแล้วครับไปนอนเล่นอยู่เถียงนาอีซื่อ ก็เลยขึ้นมาเฮียนกินข้าวแล้วก็ แม่ FC ทักมาพอดี ดับล่างเฉินหลงมาแล้วหนูน้ำไส้ก็จัดเป็นคลิปที่4ครับ เลขแล้วก็ลงจากคลิปแล้วน้ำโศก
สองแล้วค่ะ
2 คลิปแล้วครับท่านผู้ชมตามลาวผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ด่วนๆครับ
ค่ะ
เอาฝากติดตามผลงานอูน้ำไส้กับเอาน้ำโศกให้ด้วยครับเป็น เด็กๆรุ่นใหม่หัดทำเลขเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ครับตามแต่ละเซียนเขาไม่เลยครับ นี่แหละครับ FC ทางช่องก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ก็ได้ครับผมถ้ายังบ่มั่นใจอูน้ำชัยก็ออกน้ำโศกเนาะ อิหยังมันก็ต้องใช้เวลาก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
ครับต้องใช้เวลา เป็นปีพุ่นละครับท่านผู้ชม เพื่อเชื่อมั่นในใจ FC ได้ นี่แหละครับ ฝนตกลิ้นซุมื้อมื้อวานบ่ตกมันบ่น้ำโศก
ค่ะ แม่น
ฮ้อนขนาดมีแต่ฝ้าฮ้องมื้อวานครับ แดดก็แห้ง ต้นหมักสมไซต้นนี้ก็ บ่เป็นหน่วยดำเมื่อกี้เนาะมันหล่น
ดำแล้วอยู่เทิงเทิง
ออกเบิด
มันโลน ฝนก็รินบัดนี้
ฝนกะลิ่นครับท่านผู้ชม มันบ่ค่อยเป็นปานใด
เข้าร่มดีกว่า
ฝนดีอยู่ ฝนดี จักหน่อยก็บ่าย 3แล้ว น้องพี่ก็สิ ขี่จักรยานเจ้แนวเจ้แนวมาโอ้บ่แม่นจักรยานแล้ว ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
มื้อนี้ ขี่อย่างเร็วเลยครับท่านผู้ชม แต่ก่อนนี่ขายังบ่ได้ เอานี่แหละครับ ดับล่างเฉินหลงมาด่วนๆแล้วครับผม คลิปแรกอะ อูนำไชยตามโค้งสุดท้ายแม่น้องบัว
แม่นค่ะ
ครับ คลิปที่สองผมก็ตาม แนวทางตัวเลขอูนำไชยไปอัดอยู่เถียงนา แนวทางตัวเลขใดก่อนน้ำโชค
อันใดก็รึอันที่เราอัดมื้อวานแม่นบ่
แม่นเมื่อวานแม่น้องบัว คลิปสองเขาก็ตามคือกัน คลิปสามนี่เป็นอาจารย์พานทอง คลิปสอง เป็นเลขวิ่งซอสนามบินน้ำจำได้แล้วท่านผู้ชม สามคลิปคลิปแรกแม่น้องบัวคลิปสองสนามบินน้ำคลิปสามอาจารย์พานทอง คลิปสี่มาด่วนๆครับดับล่างเฉินหลงมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเอาน้ำโศกก่อนสิจบคลิปกันไป นี่แหละครับดับล่างเฉินหลงครับผมวันที่1 กันยายน 2568 ดับล่าง 9 งวดที่ 161 ดับล่างทุกจุดนี่แหละครับเรียกว่าดับทุกลักกะวาได้สุดยอดครับผมดับล่างเฉินหลงก็มีเขามีรุดครับผมเพิ่น เอาอยู่หลายก็รุดนี่แหละครับ
ค่ะ
ถึงมารุดได้งวดหนึ่ง เอาท้ายคลิปนี้ครับก็มีเพียงซ้ำนี้ครับ ขอบคุณแม่ FC ใจดีแล้วก็ดับล่างเฉินหลงอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมที่นำข้อมูลตัวเลขมาให้ด่วนๆครับก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับ มันหมานำกันเด้อครับผม งวดนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ